เอ้ยนี่มาแล้ว ใช่ เขาได้รับพลังของ3 dimension เรียบร้อยค่ะ เขาสามารถโตได้ Time crystal เป็นอะไรที่ต้องรวยอะค่ะ เพราะของที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายมิติของเขาคือบล็อก netherite โอ้โห โอ้โห โอ้ โห อ้า อยู่ชุดแอบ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  ใช้งานยังไงอะ เอามาจืด Warden ปืนนี้เท่ดีค่ะ craft มันใช้ได้เหมือนกัน อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ATM 10 ค่ะ All the Mod 10 นั่นเอง วันนี้มาต่อกันเลย เป้าหมายของหมิวคือการได้มาซึ่ง Time Crystal ค่ะ คริสตัลกาลเวลาเป็นอะไรที่ดีมาก ใช่ เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นอะไรที่หมิวต้องการค่ะ ในหลาย ๆ อย่างเลย วันนี้เราไปหาคริสตัลกาลเวลากันค่ะ ควบคุมกาลเวลาได้ สุดยอดมาก อย่างแรกหมิวต้องหา budding amethyst ค่ะ Amethyst เกิดทั่วไปในโลกนี้ใช่ไหมคะ ทางไหนเราจะเจอ budding หมิวจำได้ว่าน่าจะเส้นทางนี้ค่ะ วิ่งไป วิ่งไป amethyst มีอยู่ทุกที่ เอ้ย นี่ไงจำได้ นี่คือ amethyst ค่ะ เกิดได้ทั่วไปในโลกมิวต้องการตัวแม่ค่ะ นี่ budding หนึ่งตัว เก็บไปเลย เอ้ย นี่สอง เอาไปสี่ค่ะ สามตรงนี้ ใช่ แล้วก็สี่ตรงนี้ดีกว่า โอ้โอเค เรียบร้อยได้มาสี่แล้ว ได้มาสี่แล้วเราต้องทำยังไงคะ ตัวนี้หมิวเคยเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมโอเค นอนค่ะสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองมิววางไปเลย สี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาออกค่ะ ให้เขารับพลัง รับพลังแห่งเจ้าตัวนอนของเราค่ะ ให้เขาลามมานั่นเอง เอ้ยปุ๊บปั๊บแน่นอน อันนี้คือตัวทำแร่ค่ะ วิธีทำแร่พิเศษ โอเคหมิวเอาออก เอ้ยเอ้ยโอ้โห เผื่อทุบดีที่ไม่แตก ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เรามีบล็อกทองค่ะ ฟาร์มของปุ๊บ ระหว่างรอ ระหว่างรอ โอ้โห มาแล้วค่ะ Time crystal นั่นเอง อันนี้เขาบอกว่าขออาหาร มิวใส่อาหารไป คือมิวต้องให้เขากลายเป็นสีเขียวค่ะ เขียวเสร็จกลายเป็นฟ้า แต่ทำไมเจ้าพวกนี้กลายเป็นสีฟ้าเร็วมากเลยล่ะ เดี๋ยวรอสองตัวก่อนค่ะ รอสองตัวนี้จะได้ไปพร้อมๆกัน โอ้โห กลายเป็นสีฟ้าไวเนาะ ไวมาก เงื่อนไขของ Time Crystal ค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องได้รับการ absorb energy ก็คือรับพลังค่ะของ3 dimension dimension โลกปกติ dimension นรก dimension The End ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ รับพลัง ตอนนี้เขากำลังรับพลังของโลกปกติค่ะ จนกว่าเขาจะกลายร่างเป็นสีฟ้านั่นเอง เขาไม่ยอมเปลี่ยนสักทีเลยค่ะ แปลกมาก ตัวสุดท้ายอ่ะ ไม่เป็นไรมิวเอา3ก่อนก็ได้ ถ้าเขาเปลี่ยนช้าขนาดนี้ค่ะ โอเค เอามาเลย ดูด โดนดูดอ่ะ โอเค 3 ต่อไปมิวต้องไปที่โลกของ Nether ค่ะ รับพลังจาก Nether ด้วย เรามาใต้ล่างนี้ก็ได้ มิววางไป 1 2 3 ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอค่ะ จะสังเกต particle เร็วเนาะ บางทีก็เร็ว บางทีก็ช้าหมิวก็ไม่แน่ใจค่ะ ว่าเป็นเพราะอะไร เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนอย่างไวเลย เจ้าตัวนี้ช้าอยู่ใช่ไหมตัวเอง ไม่เป็นไรค่ะ มิว warp ต่อไปที่ The End End Portal End Highland End City End Highland แล้วกันค่ะ นี่คือ The End ของเรา มิวต้องเอามาวาง มิววางไป มิววางไป แล้วมิวก็shift ไปขวา รับพลังของ The End ค่ะ จนกว่าสีเขาจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้เป็นสีเขียวเรียบร้อยค่ะ กลับคืนสู่สีเดิมแล้ว แปลว่ารับพลังเรียบร้อย รับพลังเรียบร้อย พร้อมปลูก พร้อมปลูก กลับบ้านเราค่ะ เอาไปปลูก แน่นอนเขาบอกว่า ตอนนี้budding จะเริ่มมาแล้วใช่ไหม ก็คือจะเริ่มได้ผลผลิตแล้วค่ะ เราสามารถปลูกตรงนี้ก็ได้ อันนี้มิวก็ปลูกไว้ อันนี้มิวเอาออกเลยแล้วกัน มิวจะลองปลูกแค่หนึ่งต้นก่อนค่ะ นี่คือตัวเร่งเวลา ตัวเร่งเวลา เราจะใส่แบบนี้ เอ้ยนี่มาแล้ว ใช่ เขาได้รับพลังของ3 dimension เรียบร้อยค่ะ เขาสามารถโตได้ แต่ทีนี้เงื่อนไขการโตต่อคือเขาก็ต้อง move วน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 ไปเรื่อยๆค่ะ แต่มิวอยากจะให้เขาโตสักรอบหนึ่งได้ไหมอะ ไม่รู้พลังจะเพียงพอหรือเปล่า เพราะมิวไม่ได้เห็นค่าพลังค่ะ เอ้ย หมดพลังแล้ว <laughs> ไม่ หมดเร็วแท้ หมดพลัง เร็วมากเลยอ่ะ อันเนี้ยถ้าแตก โอ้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 มิวโดนวืบมิวโดนวืบทำไมมิวโดนวืบคะ เพราะว่ามิวมีเจ้าสิ่งนี้ในตัวค่ะ ก็คือตอนนี้เวลาในตัวเราจะไม่เสถียรค่ะ มันจะวืบได้ <laughs> โอเค อ่ะ ยอมแตกก็ได้จ้า ไป ได้แค่อันเดียวเองอะน้อยจัง นี่แหละค่ะ ระบบ auto วน loop ต้องมา ใช่มิวเห็นมีสองวิธีในการวน loop ค่ะ ก็คือการส่งบล็อกนี้ข้ามมิติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกับอีกวิธีหนึ่งค่ะ คือการทำผึ้งนั่นเอง มีสองวิธีให้คุณเลือก อยากได้แบบไหน รวมผึ้งแบบระดับยากๆยากๆ ทุกอย่างรวมกันนี่ค่ะ โอ้โห ได้แค่เดียวอีกแล้วโตได้แค่เดียวก็เปลี่ยน phase แล้วค่ะ เอ้ยสองเหรอ ได้อันเดียว <laughs> พระเจ้าช่วย กาลเวลา กาลเวลาค่ะ นี่คือคริสตัลกาลเวลา เราจะโดนวืฟ มิวไม่อยากโดนวืฟ มิวไม่อยากโดนวืฟ มิวต้องมีอัปเกรด Time Protection นี่ค่ะ ถ้าไม่อยากโดนวืฟเนี่ย ก็ อัปเกรดค่ะ Time Protection ใส่น่าจะใส่ที่ชุดเกราะ เราก็จะไม่โดนวืฟเวลาที่เราถือคริสตัลกาลเวลา เขาว่าอย่างนั้นแหละ โอเค ได้ไหมคะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อัปเกรด โอเค Time Protection ค่ะ ได้แล้ว เรียบร้อย ไม่โดนวืบแน่นอน จึ๊บจึ๊บ มารับ แล้วก็ move ข้าม dimension ค่ะ End Highland โอเค ปึ๊บปึ๊บมิวฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้มิวได้มาอีก4เศษแล้ว ครับค่ะ4เศษนี้เป็นสิ่งนี้ Death Protection ค่ะ Totem of Undying Protect การตายทุกๆ 5 นาทีค่ะ cooldown 5 นาที แปลว่าถ้าอยู่ดีๆเกิด Accident ตายขึ้นมา ตัวนี้จะทำงานค่ะ แล้วก็ติด cooldown ไป 5 นาทีค่ะ ของดีที่เราคู่ควร ใส่เข้าไปอะค่ะ แข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าอยู่ดีๆเผลอเจอ one hit kill นี่ก็อาจจะตายได้ใช่ไหมมิวมีสิ่งนี้สุดยอดเลย ต่อไปได้เวลาการทำอัตโนมัติแล้วค่ะ Time Crystal เป็นอะไรที่ต้องรวยอะค่ะ เพราะของที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายมิติของเขาคือบล็อก Netherite เอามาผ่านการลามก่อนมิวต้องการสิ่งที่ชื่อว่า Swapper ค่ะ เราจะต้อง swap จากโลกปกติไปโลก Nether ไป The End แบบปุ๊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 บนั่นเอง ก็ รู้วิธีทำแล้วเหลือแค่ลองทำดูค่ะ ว่าจะ work หรือเปล่า จาก Netherite เป็นบล็อกเหลืออยู่แค่นี้ โอเค ครับเลยค่ะ ของที่ใช้ swap อย่างน้อย 3 เครื่อง 3 dimension ตอนนี้มิวมีแคมป์ค่ะ camp supply กำลังหาที่ตั้งงามๆ เรือตรงนี้นั่นเอง โอเค หมุนค่ะ อันนี้เป็นเรือค่ะ ยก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  แล้วก็ อันนี้เป็นเรือ ดูดิ โอ้โห ดูดีมากค่ะ <laughs> ไม่ต้องบิวเองก็สวยได้ โอเค ในบันไดทางขึ้น บันไดยังจมดินอยู่เลย โอเค นี่ลอยแล้วค่ะ แล้วก็ลงอีกหนึ่งชั้น นี่คือเรือที่ถูกยกสูง สิ่งที่เราอยากได้คือส่วนตรงนี้ค่ะ จะเป็นที่ swap ไปมาของ Time Crystal นั่นเอง น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ ขยับหน่อยค่ะ แล้วก็ตรงนี้หน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลากให้อยู่ในพื้นที่หนึ่งชั้นค่ะ เรียบร้อย บิวจ้า เสร็จค่ะ auto camp เรา เอ้ยได้เวลาแล้วตรงนี้แหละ auto Time Crystal ค่ะ มึนและก็งงค่ะ เราพยายามใช้การ swap แต่ว่าด้วยความที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ตอนนี้กำลังงงมากกับระบบ swap ค่ะ เขาส่งไปส่งกลับ เราสั่งแบ็คลิสต์แล้วแต่เหมือนแบ็คลิสต์ไม่ทำงาน มิวก็ไม่แน่ใจค่ะ เนี่ยเขาเป็นเวอร์ชั่นนี้มาค่ะ <laughs> มันงงมาก ใช่ มันงงมาก แล้วเวอร์ชันนี้ฟิลเตอร์ไม่ได้ด้วยนะ เนี่ยเราสั่งแบ็คลิสต์ไปค่ะ มันไม่ทำงาน Time crystal ค่ะ ด้วยความที่มึนและก็งง NBT ด้วยค่ะ Deny list ว่าถ้าเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย ห้ามส่งไปได้ไหมตัวเอง Compare deny list ค่ะ มันชาร์จพลังงานเร็วมาก เพราะว่าตอนนี้คือรุ่นของแบบ ช่วงของการทดลองอะช่วงของการทดลองเขาจะ swap ไป swap มา นั่นแตก <laughs> อย่างนี้ได้ไหมคืออันนี้คือปฏิเสธหมดคือห้ามไปค่ะ ถ้าเป็นสภาพนี้คือห้ามไปเลย ห้ามที่จะเข้าผ่านมิติพอเข้าผ่านมิติ คริสตัลต่างๆของเราจะแตกเลยค่ะ ดูสิอันนี้ ถ้ามีขนาดนี้ เจ้าห้ามไป ห้ามข้ามมิติ ตอนนี้มีจุดข้ามมิติ3จุดค่ะ โลกปกติ DN Nether มันแบบ เราไม่รู้ว่าเขาทำงานยังไง ใช่ ตัวนี้ส่งไป DN เนี่ย ตัวนี้ส่งไป Nether เราแบ็คลิสต์แล้วอะแบ็คลิสต์คือห้ามกลับมาหรือว่าห้ามไป นั่นคือสิ่งที่หมูไม่แน่ใจเลยค่ะ ตัวเอง โต มันก็ไปอยู่ดีมิวไม่เข้าใจ <laughs> ได้ time crystal 2แล้วค่ะ โอ้ยระบบทำงานแปลกๆเพี้ยนๆแต่ก็ได้ทรัพยากรนะมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเขามาแล้วค่ะ <laughs> ทำงานได้แปลกมาก เรามีอยู่3จุดใช่ไหมคะ อันนี้คือจุด Nether ค่ะ จุด Nether จะอยู่ตรงนี้ absorb พลังงานนะคะจาก Nether ประมาณ500 tick โดยประมาณ โอเค นั่นไง เนี่ย โตขนาดนี้แล้วเจ้าจะ มาทำไม ทำไมไม่ไปอยู่บ้าน โอเค มิวก็ไม่แน่ใจไปแล้วค่ะ ไปแล้ว นี่คือจุด Nether ค่ะ มิว claim chunk เรียบร้อย force load เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายจุด DN ค่ะ ตรงนี้จุด DN ก็ claim chunk เรียบร้อย force load เรียบร้อยค่ะ เหมือนกันนั่นเอง ให้เขาทำงานให้ ดูซิเขาจะมาที่ DN เมื่อไหร่ ถ้าประมาณ 1,200 tick ก็1นาที 500 ก็30 วิค่ะ ตอนนี้เป็นระบบ swap แบบมั่ว มั่วที่สุดคือไปมิติไหนก็ได้ขึ้นอยู่เขาอยากจะไปค่ะ <laughs> มี2ตัวนี้ที่หมูตั้งไว้ อันนี้ 1,000 เลยเหรอเนี่ย โอ้ อันนี้ไปเท่าไหร่ไป Nether คือ 1,000 นี่ค่ะ ตั้ง500 อยากไปก็ไป อยากมาก็มา 500 โดยประมาณแล้วกันค่ะ ส่งไปฟึบส่งมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย รอดูค่ะ นี่ไง มาละ ถึงตรงเนี้ย นี่คือตัวแม่ ตัวแม่ พักอยู่ตรงนี้นานๆก็ได้ลูก เราไม่ว่าอะไรเจ้าหรอกนะ อยู่ได้นานๆเลย ไม่โต โตไหมอ่ะตัด ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้ว แล้วก็ไป ถ้าอยากจะไปก็ไป <laughs> นั่นไป โอเค ใดๆก็ตาม มิวได้ time crystal 11 แล้วค่ะ นี่ไงล่ะ โอเค ใส่ stack upgrade ไว้ค่ะ อย่างน้อยก็ได้มาใช่ไหม <laughs> Time crystal เนี่ย ด้วยระบบที่ทำงานแบบแปลกๆ แต่ได้ของนะ เฮ้ย ปกติแค่4อันก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย ส่วนการตัดมิวใช้ตัวนี้เลยค่ะเนี่ย อันนี้เป็น collector ค่ะ collector เอาไว้ตัดนั่นเอง ตอนนี้เราเปิด area ค่ะ area ทั้งหมดซ้อนทับกัน เนี่ยเห็นไหมซ้อนทับกันหมดเลยค่ะ จะเห็นเลยว่ามิวซ้อนไว้ อันนี้ปิด area นะคะ ปิด area ให้เรียบร้อยก่อน เนี่ย อันนี้คือปิดทั้งหมดเนี่ย ปิด area เรียบร้อย เราสามารถเปิด area ไว้โชว์ก็ได้1 area ยอดเยี่ยมค่ะ ทำงานแบบแปลกๆ แต่ก็ทำงานนะ โอ้ โอ้โห เป็นอะไรที่ทำแบบมิวก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ ถือว่าได้ลองแล้วกัน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ก็คือการ swap นั่นเอง แต่ถ้าอยากเล่นง่ายๆ แนะนำผึ้งค่ะ ดีแน่นอน มีอีกของเล่นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือคทาการเวลา ควบคุมการเวลาได้ดั่งใจนึกค่ะ แต่ตอนแรกมิวคิดว่าจะไม่ใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเร่งเวลาได้แค่ 30 วินาทีค่ะ อันนี้คือน้ำกาลเวลาค่ะ ตอนนี้มิวไม่ต้องห่วงเรื่องเวลา เพราะมิวมีแอนตี้กาลเวลาอยู่ในตัวเรียบร้อย ที่ชุดเกราะค่ะ กาลเวลาก็จะไม่ส่งผลต่อเรา จึ๊บจึ๊บ นี่น้ำกาลเวลาค่ะ เรียบร้อยแล้ว ได้มา เอามาเล่น <laughs> ได้เลย เขาบอกว่าเร่งความเร็วได้ใช่ไหม เร่งอะไรดีคะ ลองที่ เตาก่อนไหม โอ้โห นี่ เห็นไหมความเร็วค่ะ ความเร็ว เขาบอกว่าคูณได้เรื่อยๆ แต่ว่า 30 วินะจ๊ะ <laughs> ปัญหาคือคำว่า 30 วินั่นแหละค่ะ <laughs> เราต้องมาเร่งตรงนี้สิคะ โอ้โห คูณ2คูณ2ทรัพยากรคูณ2ค่ะ เขาบอกว่าคูณได้สูงสุดคือ 256เนี่ยมีว่าเซิร์ฟจะพัง <laughs> ถ้าคูณขนาดนั้นน่ะ วะโอ้พรู นี่คูณแค่คูณ8เองนะคะคูณ8ดูของดูของดูของ สุดยอดมาก <laughs> ไม่กล้าคูณ200เลยอะ น้ำไม่พอเขาบอกว่าคูณได้สูงสุด128โอ้โห128ค่ะ เร็วรัวรัวเร็วมากเป็นการบูสต์ทรัพยากรที่คิดว่าขาดค่ะ เร็วมากแต่เขาแนะนำนะว่าไม่ควรเล่นอันนี้เยอะค่ะเพราะว่ามันจะทำให้พัง ตัวเกมจะพังได้เพราะว่าเร็วเกินไปนั่นเองอันนี้ไปต่อ128ค่ะโอ้ <laughs> รัวแรงทะลุนรก <laughs> โอ้เร็วมากทรัพยากรไงอันนี้แบบปลื้ม เต็มค่ะเต็มช่อง หือ ดูสิไปแบบนี้20 วิค่ะ ทุกคนคะหมิวเตรียมพร้อมแล้วค่ะชุดเกราะอาวุธแถมยังมีอัปเกรดโทเทมด้วยใช่ไหมทุกๆ5 นาทีพร้อมแล้วค่ะตอนนี้ เข็มทิศเราชี้ไปที่ Ancient Factory ค่ะบอสที่หมิวยังไม่เคยเจอเลยในชีวิตนี้ค่ะครั้งแรกในชีวิตเขาบอกว่าอยู่ห่างจากบ้านเราแค่600บล็อก พระเจ้าช่วยบอสค่ะบอสที่หมิวไม่เคยไปเราจะได้ไปแล้วค่ะเขาบอกว่าชื่อ บอสที่ชื่อ Harbinger อยู่ที่ Ancient Factory เขาบอกว่าหลังจากผ่านการต่อสู้ที่ยาวนานคุณจะได้รับไอเทมของบอสค่ะเขาว่างั้นแหละ อันนี้แหละ Ancient Factory แง่มๆค่ะสภาพเหมือนทับบ้าน Warden เลยค่ะ นั่นอะไร เดี๋ยวนะ มิวจะปิดระบบคอมพิวเตอร์ก่อนค่ะ Watcher ตัวนี้ชื่อ Watcher เอ้ยตีปุ๊บได้ของเลยค่ะ อ๋อ เอาออกก่อน สวัสดี Watcher ค่ะ Watcher เหมือนจะโดนยิงปิ้ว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 หลายรอบเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่เคยมาที่นี่ เอ้ยมีน้ำผึ้งให้เราด้วยเนี่ยสลามก็มีค่ะแปลว่าถ้าอยากได้ของก็มาฟาร์มที่นี่ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไหนดูสิ ตอนนี้ต้องบอกว่าหมิวซ่าโซดาสิงค่ะแข็งแกร่ง แต่ <laughs> ถ้าเจอบอสตบกลับมานี่ก็หมดเลยนะความซ่าเรานะ อุ๊ยอะไรอะ อุ๊ยบอสหรือเปล่าไม่ โอ้โห อะไรอะ เฮ้ยนาย อะไรอะเมื่อกี้มึงไม่ทันได้ดู เฮ้ย44 วินาทีค่ะไปแล้วจะทันไหมนะ ได้ตายอีกรอบหนึ่งแน่มิวไม่ได้ดูเลือดตัวเองเมื่อกี้เฮ้ยถึงตายเลยเหรอนาย ไม่มั้ง อะไรอะ เมื่อกี้เห็นยิงไม่เข้านะอยู่ดีๆทำไมเราตายเลย มิวตายตรงไหนคะ เห็นแล้วค่ะไปดูย้อนหลังแล้วเขาปั่นทีเดียวเลือดหลอดเขียวมิวเป็นศูนย์เลยอ่ะพระเจ้าช่วย นั่นคือเลือดมหาศาลของเราเลยนะคะ เลือดจากหลอดเขียวมิวเหลือศูนย์เลยทันทีค่ะโอ้พระเจ้าช่วย โอ้แปลว่าเขาปั่นหนังมากนะนั่นน่ะโอ้ สุดๆค่ะ โอ้ ถ้าตัวแค่ลูกสมุนขนาดนี้ตัวพ่อมันจะขนาดไหน พระเจ้าช่วยโอ้โหคิดหนักเลยเนี่ยสภาพนี้ค่ะ damage แรงมากสู้แบบไม่คิดไม่ได้ต้องหลบค่ะยืนโง่ๆไม่ได้เลยนะเนี่ยอัด protection กันดีกว่าค่ะ Enchanter ตรงนี้มิวต้องมี protection เพิ่มเอาออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปใส่น้องสัตว์ไป ใส่ลงไปโลดนี่เลยค่ะ protection ระดับ4ใส่เข้าไปเอามา protection ระดับ4เรื่อยๆค่ะดันซะหน่อยขอ protection สูงๆค่ะ มารอบใหม่ค่ะรอบนี้มี enchant protection 6ค่ะทั้งตัวอยากรู้ว่าจะโดนหนังเหมือนเดิมไหม เมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะมันปาดแป้นตายค่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้ โห อุ้ย รอบนี้ไม่ตายแต่เลือดเหลือแดงพระเจ้าช่วย โอ้หมิวต้องมีระบบ regen เลือดค่ะคือเลือดหมิวเยอะก็จริงแต่ regen ไม่ทันแง้มๆใช่ เดี๋ยวนะทำไมระบบ regen เลือดเรา regen ไม่ทันเนี่ย คือเลือดหมิวเยอะค่ะแต่เห็นไหมเลือด regen ไม่ทัน เขาบอกว่าบอสตัวเนี้ย ไม่ทำอะไรเราค่ะ โอ้โหเลือด เห็นเลือดแล้วไม่อยากไปตีมันเลยอะ4,000 คงจะตีมันตายหรอก เลือด 4,000 ฆ่าไงอะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ TOR ทอดค่ะ โอ้ โอเคแง้มค่ะ เขาบอกว่าเราต้องเอา Nether Star เพื่อปลุกบอสปลุกแล้ว มาแล้วโอ้ โห มาแล้วค่ะ โอ้โห ทีเดียวเลือดเหลือฟ้าเลยอ่ะ เฮ้ย ตีไม่เข้าค่ะ ตีไม่เข้าเลย โอ้ ตีไม่เข้าตีไม่เข้า โอ้ตีเข้านิดเดียวค่ะ สมกับเลือด 4,000 โอ้โห อยู่ชุดแอบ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  ให้ลงมาเล่นข้างล่างเถอะนะอย่าไปเล่นสูงเลย1 นาทีค่ะ โอ้อะไรเนี่ยอลังการอลังการอลังการมาก เหมือนจะชาร์จอะไรบางอย่างค่ะ แง้มก่อน โอ้ถ้ามันขึ้นไปบนอากาศได้นี่ลำบากเลยนะเนี่ย โอ้ ตีเข้าอยู่ค่ะ โอ้โหเฟสนี้ยังไหวอยู่นะเนี่ยหัวใจเรามีค่ะ resistance เราสูงเพราะแอปเปิลเทพ โอ้ยอะไรโอ้ โห โชคดีที่มันเล่นเป็นเส้นตรง โอเค หัวใจเรา เงี้ยต่อ เอาหัวใจเพิ่มค่ะ มันจะเลื้อนแค่ไหนอะถ้าตอนนี้เป็น phase เหมือน Wither ใช่ไหมตัวเนี้ย จะเลื้อนแค่ไหนคะเนี่ย ถ้าเข้าสู่ phase บินไม่ได้อะ โอ้โห เราดูเลือดเราดูเลือดเรา เราดูเลือดเราให้ดีค่ะ เราดูเลือดเราให้ดี เขาขุดขึ้นเราตีแนวนี้ โอ้โห อะไรอีกไหมอะไรอีกไหม ตามมา ตามมา ถ้านายตามแล้วตามมา โอ้โห โอเค โอ้ เป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรง อ่านง่าย อ่านง่ายค่ะ อ่านง่าย ตอนนี้มันเข้าสู่ phase ที่แบบเหมือน เบรกบล็อกไม่ค่อยได้ใช่ไหม โอ้ย โอ้โหพุ่ง ยาเหลือกี่วิคะ เดี๋ยวนะ ยังเหลือ6 นาที6 นาทีแปลว่ากิน stack กันได้แล้วเนี่ย โอเค resistance สูงค่ะ resistance สูงแอปเปิลเก่งแอปเปิลเก่ง บีม โอ้โห เขามีเสียงบอกค่ะว่าเขาจะใช้ท่าอะไรอ่ะ โอเค โหมันเล่นมันเล่นมันเล่นมิวมี resistance อยู่มิวมี resistance อยู่ เลือดมิวยังไม่ลดไปมากกว่านี้ค่ะ มันเริ่มเลือนละเลือดเหลือน้อยเลือนเหลือเกิน เริ่มปิ้ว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 บ่อยค่ะ เออ หลบง่ายหลบง่ายโอเค ไป เยอะ โอเค เรียบร้อยค่ะ โอ้โห รอบนี้มิวบอกเลยว่า หัวหน้าเก่งกว่าบอส <laughs> ไอตัวนั้นไอตัวเลื่อยมันปาดแปดมิวตายได้เลยนะแต่บอสยังไม่เท่าไหร่อะค่ะ โอเคมิวได้ของ drop จากเขาแล้วค่ะนี่เลย Witherite Ingot โอ้ ถือว่าดีตรงที่เขามีสิ่งก่อสร้างเยอะให้เราจุกได้ง่ายค่ะ ก็เลยเฮ้ยรอดแต่เลือด 4,000 นะ โอ้ยแต่ลูกน้องบอสตัวนี้ทำสั่นสะเทือนเหลือเกิน ต้องไปพึ่งแอปเปิล Insanium เลยค่ะแอปเปิลสุดๆแห่งการ resistance regen strength haste absorption กิน stack กันได้เหรอเนี่ยไม่เคยรู้เลยค่ะ resistance ตอนนี้6 นาทีนะถ้าหมิวโดบอีกอันหนึ่งค่ะ9โอ้ stack กันได้ว่าอย่างนี้ดีค่ะกิน stack โดบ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 ไว้สูงเลยทีเดียวเนาะเป็นอะไรที่ดีแน่นอนของที่เขาให้เราครับคือสิ่งนี้ค่ะ Meat Shader <laughs> โอ้ อาวุธบอสค่ะ เฮ้ย ใช้งานยังไงอะ <laughs> โอ้โห เลื่อยค่ะมันไอตัวนั้นที่เอามาตีเราหรือเปล่าที่แรงๆน่ะ หรือว่าพลังท็อตเหรอมิวปากท็อตไว้ก็เลยนอนไม่เกิดเหรอคะ โอ้นั่นไง พอดีแล้วหรือละ ทดสอบหน่อยนาย เราก็หลายจืดไหนเลือดลดเท่าไหร่คะเนี่ยโอ้ไม่เห็นเลือดเพราะว่าเอฟเฟกต์เต็มหน้าจอค่ะ เอามาจืดวอร์เดน จืดไม่ตายเลยค่ะ ไว้ว่าไม่แรงเท่าไหร่นะเนี่ย เรียบร้อยเคาะดีกว่า อ๋อ ถือว่าเป็นอาวุธบอสค่ะเขาให้เรา craft อยู่ก็ craft มาแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน ได้เล่นแล้วค่ะ อาจจะไม่แรงแต่ก็เท่ดีนะ โอ้ ยได้มา1ชิ้นค่ะ เฮ้ย ปืนนี้เท่ดีค่ะ craft มาใช้ได้เหมือนกัน Gatling ค่ะ damage ของเขาอยู่ที่4ค่ะแต่จะมีบางดอกที่เป็น30เพราะว่านั่นคือเอฟเฟกต์ artifact ของหมิวเนาะ โอ้รัวดี แต่ damage stack ไม่เยอะสิคะ <laughs> มีบอสอีกหลายตัวค่ะที่หมิวต้องไปจัดการแล้วรู้สึกว่าแบบ <laughs> ความแข็งแกร่งที่เราเคยคิดไว้ไม่ใช่แล้วเริ่มไม่แข็งแล้วเหมือน trophy บอสจะไม่ drop เนาะได้แต่ลูกสมุนบอสค่ะ <laughs> ตัวนี้นั่นเองตัวนี้แข็งมากเลยอยากได้อาวุธเขาจริงๆอ่ะปาดแปดเราแทบจะตายทันที โอ้โห ทุกคนคะด้วยความแค้นนำพาเราเห็นแล้วว่าเราแข็งแกร่งไม่พอใช่ไหม part หน้าเจอกันค่ะเส้นทางสู่ดาบ Infinity Damage ดาบที่มี damage Infinity ค่ะโอเคมิวจะลอง grinding ดูว่ามันยากแค่ไหนเพราะเขาบอกว่า เราทำให้ภารกิจนี้ยากขึ้นยิ่งกว่าเดิมค่ะเพื่อที่จะให้คุณไปถึงไม่ง่ายเอ้ยต้องลองดูว่าเขา request ทรัพยากรเยอะแค่ไหนทำยากแค่ไหนค่ะเดี๋ยวลองเจอกัน part หน้าค่ะดูซิว่าในต้นเกมเนี่ยมิวจะสามารถทำดาบ Infinity Damage ได้ไหมโอ้โหถ้าได้ก็บอสตัวไหนก็เอามาเถอะค่ะตบตายหมดแน่นอน part นี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้าบ๊ายบายค่ะ